รับชมนมเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวมานอนลูกมา มา มาเร็ว มา มา มานมเปรี้ยวคนเก่งมา มานมเปรี้ยวคนเก่งลูกมา มานอนเร็วเร็ว รถจะชนเอาลูกแม่ไม่ให้ไปรถจะชนเอา มามา สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันค่ะ นมเปรี้ยวไม่นอนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา นานดึกแล้วนะคะ ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที อืม ยังไม่นอนนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่เมื่อเช้า เป็นหนุ่มนะครับ คุณเปรี้ยวน่ารักลูกมา มา มานอนลูกมาเร็ว มานอนกับแม่มา มาเลยแม่พานอนมาลูกมา มาแม่พานอนมา มา กัดทำไม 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 โอ้ ขาดหมดแล้ว อันตรายได้ละลูก รถเยอะ ดูผลงานนะคะ ขาดหมดแล้ว กัดขาดแบ่ง ไปไม่ได้ น้องเปรี้ยว ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ รถยิ่งเยอะๆอยู่ รถยิ่งเยอะอยู่ลูก เปรี้ยว รถยิ่งเยอะๆอยู่ลูก แม่อุดรูตรงนี้ไว้แล้วนะคะ ตอนแรกเขามุดตรงนี้ได้เนาะ ตรงนี้เขามุดตรงนี้ได้หนูนาก็เลยเอาผ้าไม้มาผูกไว้ เอาบ้าคลั่งละ น้ำเปรี้ยวคุ้มข้างแล้วนะคะ มามามาแม่ปลดให้มา มา มาเร็ว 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 ปลดให้เร็ว มา มาเร็วแม่จะปลดให้มา มาเร็ว เปรี้ยว มา มาลูกมา มา อือหือ ไม่ฟังอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ ขนมนมเนยอะไรก็ไม่กินนะคะ ข้าวปลาอาหารไม่กิน ไม่น่ารักเหมือนเดิมแล้วนะลูก ไม่น่ารักเหมือนเดิมแล้วนะ มา ไม่น่ารักเหมือนเดิมแล้วนะ นมเปรี้ยวไม่น่ารักแล้วนะลูกนะ เอากัดสายไฟกัดอีก กัดสายไฟนะ นมเปรี้ยวไม่เอาลูกมานอนมานอนนะ นอนมามาแม่พานอนมาเร็วเร็วเร็วคนเก่งมาโอ้ย ต่อมาซอยมันแน่พี่ต่อ พี่ต่อมาซอยอีเปียวหน่อยเร็ว มามามาหาแม่มามาหามาหามานอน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  นอนครับกัดขาดหมดเลยครับผม
ปล่อยมันเลย
ขอยานรถตำมันเนาะ
มันเดี๋ยวมันมันจะไปไม่ได้ปล่อยมันเลย
มันบ่แม่นมันรถที่ตำมันข่อยเย ย่านรถตำมันโอ้ยกัดขาดหมดเลย เสียงามๆหล่อๆนี่กัดขาดหมดเลยลูกหลาแม่นี่ ขาดแล้วโอ้กัดเฮ็ดหยังวะ มันก็ขาดตัวกัดมันนั่น บ่กัดมันก็รอตัวลูก บ่กัดมันก็รอเต้พ่อใหญ่ แม่พานอนมา อืมลูกชายหล่านี่ยากแท้บ่ กัดขาดหมดแล้ว ลูกชายหล่าข่อย กัดขนาด เป็นบ่าวแล้วยากแท้บ่คนเป็นบ่าวนี่ เป็นเด็กน้อยมันเป็นตาฮักเนาะเป็นบ่าวมันยากเนาะลูกเนาะ เอ้ยอยากสตาร์ฟไปเป็นเด็กน้อยตลอดแต่ว่า อือ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเป็นบ่าวแล้วบ่เป็นตาฮักเลยลูก หืมเป็นเด็กน้อยดีกว่าว่ะเนาะเป็นเด็กน้อยดีกว่าเป็นหมาเด็กน้อยดีกว่าเนาะลูกเนาะ เอาล่ะเนาะอืม นอนเด้อนะสิบ่หัวซ้อแล้วเด้อนะนี่ยุง กะกัดนอนอยู่ตรงนั้นยุงกะกัดลูก ยุงกัดบ่พอ นอกจากยุงสิกัดแล้วยัง รถสิตำอีก ยังหลีกรถบ่เป็นอยู่ ไปไล่กัดแต่บักแดงไอ้แดงน้อยนั่น ไปไล่กัดแต่แดงน้อย รถจะชนเอา มานอนลูกมามา มานอนมา หืมรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะ เรื่องไหม จะไปอย่างเดียว รู้เรื่องไหมจะไปอย่างเดียวเหรอ หืม รู้เรื่องไหมไปอย่างเดียวไม่ฟังนะคะ ไม่ฟังเริ่ม โอ้โอ้ เดี๋ยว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  อันนี้ขนมมาขนม อยากให้นอนหลับจังเลย โอ้ เอ้ย สร้างปิ่นแต่ว่า อืม นอนนอนละเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะเที่ยงคืนแล้วเปรี้ยวยังไม่นอนเลยนะคะ จะไปอย่างเดียวนะคะ ไปอุ้มมาหลายรอบแล้ว หลาเอ้ยนั่นหาวแล้วหาวแล้วโอ้ยแม่ก็หาวคือกัน โอ้ย มันก็หาวคือกันเนาะไป เอ้ยเอ้ยหน้าคนนี้อย่างก็หน้าเป็นจั่งซี้ฮะ หน้าไม้อย่างนี้ก็หน้าเป็นจั่งซี้อ๋ออ๋อ โอ้ย โอ้ไปไปไป เดี๋ยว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 แม่เอาลงมาแม่เอาลง